สวัสดีค่ะ Pook to Go วันนี้เรามาเที่ยวกันดีกว่าค่ะ มาเที่ยวที่วัดพระธาตุพนมนะคะ เป็นสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งภาคอีสานค่ะ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร เป็นวัดพระอารามหลวงชั้นเอกค่ะ เป็นพระประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ และก็ถือเป็นพระธาตุปีเกิดของคนที่เกิดปีวอก วันนี้เรามานมัสการองค์พระธาตุพนมกันค่ะ ภายในวัดนะคะ สวยงามมากเลย แล้วก็มีผู้คนที่เข้ามาสักการะบูชาองค์พระธาตุพนมกันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นชาวพุทธที่อยู่ใกล้จังหวัดนครพนม หรือเป็นชาวลาวนะคะ ที่ข้ามฟากมาจากฝั่งแม่น้ำโขงนะคะ เมื่อมาไหว้องค์พระธาตุพนมก็จะใช้แค่ธูปเทียนแล้วก็ดอกไม้ ตรงนี้ไม่ต้องจุดธูปนะคะ เพราะว่าข้างในเนี่ยเราเข้าไปกราบไหว้สักการะเท่านั้นนะคะ นี่คือองค์พระธาตุพนมนะคะ ภายในองค์พระธาตุพนมก็จะบรรจุพระอุรังคธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้นะคะ ลักษณะของพระธาตุพนมก็จะคล้ายๆกับสถาปัตยกรรมปราสาทของขอมนะคะ ได้ถูกบูรณะเรื่อยมานะคะ จนถึงปัจจุบันก็มีความงดงามสีทองอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในภาพค่ะเชื่อกันว่านะคะ ถ้าใครได้มาสักการะกราบไหว้พระธาตุพนมครบเจ็ดครั้ง จะถือว่าเป็นลูกพระธาตุพนมค่ะ เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตจะมีความเจริญรุ่งเรือง หรือแม้แต่ได้มากราบสักการะบูชาเพียงแค่หนึ่งครั้ง ก็ถือเป็นมงคลแก่ชีวิตเช่นกันนะคะ หลังจากที่เราสักการะกราบไหว้องค์พระธาตุพนมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเดินดูรอบๆองค์พระธาตุพนม ซึ่งมีความสวยงามมากเลยนะคะ แต่เห็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในวัดบอกว่าถ้าเดินออกไปทางซ้ายมือจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ที่มาประดิษฐานอยู่ฝั่งซ้าย เดี๋ยวเราเดินออกไปดูตามที่เจ้าหน้าที่เขาบอกไว้นะคะ อ๋อ นี่ค่ะ เจอแล้วค่ะ องค์พระท้าวเทพท้าวเวสสุวรรณค่ะ นี่คือชาวนครพนมนะคะ ก็จะมาสักการะบูชากัน เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณนี้มีความเชื่อกันว่าจะช่วยให้มีอำนาจวาสนาสูงสุด เป็นถึงมหาเศรษฐีขจัดสิ่งอัปมงคล ส่วนใหญ่แล้วนะคะก็จะบูชาท้าวเวสสุวรรณด้วยธูปเก้าดอก และก็ถวายดอกกุหลาบเก้าดอกนะคะ ชาวพุทธที่นี่เขาก็จะมาสักการะบูชาค่ะ วันนี้เรามาพักผ่อนกันนะคะ มานมัสการองค์พระธาตุพนม แล้วต่อด้วยท้าวเวสสุวรรณค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะคะ เราอาจจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆของจังหวัดนครพนมนะคะ บางทีก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นสถานที่ท่องเที่ยวตามจังหวัดนี้ดูบ้างนะคะ ว่ามีอะไรน่าเที่ยวบ้าง จะได้ให้มาเที่ยวที่นครพนมกันบ้างนะคะ ทำให้ชาวบ้านที่นี่ได้มีเศรษฐกิจ ได้มีได้เหมือนได้เปิดการท่องเที่ยวสำหรับภาคอีสานให้มากขึ้นนะคะ วันนี้ก็ขอเดินเที่ยวต่อนะคะ หลังจากที่กราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็นมัสการองค์พระธาตุพนมเสร็จแล้ว ก็อาจจะเดินเที่ยวตามในเมืองนะคะ ก็คือในอำเภอธาตุพนมนี้นะคะ ขอฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยกดติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่จะออกมาเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมช่อง Pook to Go ในช่อง YouTube แล้วก็ Pook to Go Fan Page ใน Facebook ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะคะ